คนวันพฤหัสก่อนอื่นรับคำทำนายให้พิมพ์คำว่าสร้างบุญกุศล คลิปดวงรายสัปดาห์อาจารย์ลงทุกวันจันทร์นะคะ ท่านใดอยากสนับสนุนช่องสามารถกดส่งของขวัญนะคะ ด้านล่างที่คอมเมนต์นี้ได้เลยเป็นกำลังใจให้กันนะ คนวันพฤหัสนะคะ ชอบสร้างบุญสร้างกุศลนะคะไหว้พระทำบุญแต่ถ้าในช่วงนี้มีงานนะคะ งานบุญใหญ่ๆนะอาจจะเป็นงานตามประเพณีนะในท้องถิ่นของคุณอยากให้ไปร่วมนะ เช่นการสร้างวิหารสร้างโบสถ์มีการทำโรงทานนะคะ มากน้อยเนี่ยอยากให้ไปร่วมนะ เพราะว่าเป็นบุญใหญ่ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะคะ ใครที่ว่างอย่าลืมนะคะ ไปร่วมบุญในงานลักษณะประมาณนี้นะ ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพอาจจะเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจเกี่ยวกับช่องท้องกระเพาะลำไส้หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับการกินนะคะ อยู่เขาเรียกว่าอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคนด้วยนะ บางคนเนี่ยชอบของทอดนะคะ ของมันนะ โรคที่เกี่ยวกับลำไส้กรดไหลย้อนนะคะ ทั้งหมดเนี่ยต้องระวังนะคะ ต้นเหตุมันคือการกินนะคะ ที่เรากินสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์นะ ไขมันอุดตันนะ ต้องเริ่มออกกำลังกายได้แล้ว ออกกำลังกาย ตามกำลังของคุณ ไม่ใช่ตะบี้ตะบันนะคะ มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เสี่ยงวูบนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คนวันพฤหัสต้องปรับเปลี่ยนก็คือการกินค่ะ 2 คือเรื่องของการออกกำลังกาย จะวิ่งจะเดินก็ได้นะคะ เดินก็เซฟเข่าได้ดีนะ ให้กลับมาดูแลตัวเองนะคะนะ สิ่งที่จะเตือนก็คือการเดินทางไกลหรือว่าการเดินทางที่เราไม่เคยไปมาก่อนนะคะ save ไว้ก็ดีนะ ประกันการเดินทางทำนองนี้นะคะ หรือว่าเหตุสุดวิสัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นอย่าประมาทนะคะ โดยเฉพาะคนที่ต้องไปต่างถิ่นต่างแดนนะ เราจะทำอะไรก็รีเช็คสภาวะอากาศนะคะ สถานที่ที่เราจะไปก่อนนะ เขาปิดหรือเปล่า เขาทำทางไหม ฝนตกหนักมีพายุอะไรหรือเปล่านะคะ มันก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของเห็นหน้าไพ่มันอาจจะดูแบบ extreme แบบน่ากลัวมันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะไปแล้วทางเขาปิดต้องอ้อมไปอีกทางนึง ซึ่งมันอันตรายนะ หรือว่า อากาศเปลี่ยนแปลงที่อาจจะทำให้เรามีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะ ในเรื่องของการเดินทางเนี่ย ซื้อประกันการเดินทางไว้อุ่นใจกว่านะคะนะ แล้วก็ในเรื่องของ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ อาจจะรู้สึกว่า เราอาจจะไปในสถานที่ที่มีพลังงานเย็นเยอะ มีวิญญาณอะไรแบบเนี้ยนะ แล้วก็ ดวงเราเกิดอยู่ในช่วงจังหวะที่ธาตุมันอ่อน พูดให้ฟังง่ายก็คือดวงตกนะ มันก็อาจจะมีอะไรตามมา โดยเฉพาะถ้าคนที่ต้องไปสถานที่เช่น วัดหรืองานศพหรืออะไรทำนองนี้นะคะก็หาน้ำมนต์นะตามความเชื่อนะตามความเชื่อก็หาน้ำมนต์มาประพรมตัวก่อนเข้าบ้านนะคะเพื่อความสบายใจนะแล้วก็อย่าไปทักอะไรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะ ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่คนโบราณต้องบอกอย่าไปทักนะได้ยินเสียงอะไรกลางคืนแบบนี้นะคะแต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอกนะถ้าคุณใช้ชีวิตตามปกตินะคะอย่าไปกลัวกับสิ่งที่มันมองไม่เห็นแต่ก็เราไม่ลบหลู่เนาะเราไม่ลบหลู่นะคะของแบบนี้คือบางทีเนี่ยพอธาตุเราอ่อนนะมันก็อาจจะ มาทำให้เราจิตตกนะได้ยินแล้วก็กลัวนะบุญเราก็ไม่ค่อยได้ทำอีกนะดังนั้นเนี่ยเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ การปฏิบัตินะเอาไว้บ้างก็ดี